moobaanmarket แนะนำของดีเพื่อนบ้าน กรุงเทพกรีฑาซอย 7 ของเรา มีหมู่บ้านอยู่นับเป็น10โครงการ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่moobaanmarket มีพื้นที่ให้เพื่อนบ้านแต่ละบ้านได้ประชาสัมพันธ์ของดีของเด็ดของแต่ละบ้านตัวเองกัน หากเพื่อนบ้านท่านใดสนใจ ก็สามารถโพสต์ขายหรือแชทซื้อได้ตามสบายเลยค่ะ วันนี้moobaanmarket จะพาเพื่อนบ้านไปรู้จักกับเพื่อนบ้านท่านใด ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านผลไม้ปั่น N. J. C อยู่ที่บ้านสวนราชานะคะเชิญmoobaanmarket เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่บ้านมีขายที่ฉีดน้ำสำหรับถูบ้านสะดวกสบาย อันนี้ที่ตากผ้ามีเขียงน้ำไม่ไหลออกข้างนอกค่ะ แล้วก็ที่บ้านมีทาเล็บด้วยค่ะ สีสวยล้างออกง่าย เล็บไม่ดำค่ะ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนเย็นใช้ได้สะดวกสบายพกพาอันเล็กๆนะคะอันเล็กๆกระทัดรัด นี้สลัดเปรี้ยวหวานอร่อย ราคาแพ็คละ25 บาทค่ะ แล้วก็เงาะค่ะ เงาะโลละ40นี่เป็นคอลลาเจนค่ะ ผิวสวยผิวสดชื่น แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสบู่ออร์แกนิกโฟมล้างหน้าค่ะ ส่วนผลไม้ที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เป็นผลไม้ปั่น มีแอปเปิ้ลนะคะ กระปุกละ 30 บาท เราทำเองค่ะ สะอาดปลอดภัยไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็มีมะม่วงแช่อิ่มอร่อยค่ะออร์แกนิกสวนจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีค่ะถ้าลูกค้าสนใจอยากแวะมาชิมได้นะคะ ร้านเราก็ยังใหม่ๆ ยังไม่สามารถส่งได้ขอความกรุณาลูกค้าด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณmoobaanmarket ด้วยนะคะ ที่ช่วยในการมาโฆษณาให้กับร้านเราขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
แค่ add ไลน์ @moobaanmarket ก็สามารถโพสต์ขายหรือแชทซื้อสินค้าได้ตามสบายเลยค่ะ หากเพื่อนบ้านท่านใดมีของดีของเด็ด อยากให้moobaanmarket แนะนำให้ก็แชทมาทางไลน์moobaanmarket ได้เลยนะคะ moobaanmarket ซื้อขายใหม่เก่ากับเพื่อนบ้าน สบายใจกว่า